กลับมาเรื่องราวของการที่มีการเซ็น
ครับ
MOU ครั้งนี้นะคุณผู้ชมครับเขามองกันว่านะฮะ
ครับ
MOU ฉบับของรัฐบาลก้าวไกลเนี่ยกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือนะฮะในฐานะที่จะมีการร่วมรัฐบาลกันนะครับคราวนี้รูปแบบของ MOU เนี่ยฉบับนี้มันเป็นอย่างไรวันนี้ห้องข่าว
อือฮึ
thaipost มีรายงานมาให้คุณผู้ชมติดตามกันครับไปดูกันเลยว่า MOU มันเป็นยังไงอย่างไรครับ
ครับ
ครับ
MOU หรือ Memorandum of Understanding ในภาษาไทยเรียกว่าบันทึกข้อตกลง หรือบันทึกความเข้าใจ ไม่ใช่สัญญาผูกมัด แต่ใช้เป็นหลักฐานยืนยันถึงการสนับสนุนการทำงานร่วมกันโดยเต็มใจ พร้อมที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไข และมีการวางแผนทำกิจกรรมร่วมกัน ส่วนใหญ่ใช้ในกลุ่มงานวิชาการ ความร่วมมือระหว่างองค์กร แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เครื่องมือนี้ถูกนำมาใช้ในการจัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยพรรคก้าวไกล
ข้อที่หนึ่งทุกพรรคเห็นชอบ
และดูจะกลายเป็นเงื่อนไขที่ทำเอาพรรคร่วมจัดตั้ง
ที่จะสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกล ผม
เดินหน้าถอยหลังเหมือนเต้นบาสโลป
พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรี
คำถามคือ
คนที่สามสิบ
มีอะไรบ้างใน เอ็มโอยูฉบับนี้
ตามเสียงข้างมากจากผลการเลือกตั้งของประชาชน
พรรคก้าวไกลอธิบายผ่าน
ข้อที่สอง
Facebook ในหัวข้อประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรภายใต้รัฐบาลก้าวไกล และ MOU คืออะไรว่า ได้แบ่งวาระที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศเป็นสองวาระ คือวาระร่วมของทุกพรรคที่พร้อมผลักดันร่วมกันผ่านกลไกบริหารและนิติบัญญัติ และพร้อมรับผิดชอบร่วมกัน ส่วนนี้จะมีระบุใน MOU อีกส่วนที่จะไม่ถูกระบุใน MOU คือวาระเฉพาะของแต่ละพรรคการเมือง จะเป็นนโยบายที่แต่ละพรรคขับเคลื่อนเอง เพิ่มเติมจากนโยบายใน MOU ผ่านสองกลไกหลัก คือกลไกบริหารของกระทรวงที่พรรคมีตัวแทนเป็นรัฐมนตรี และกลไกนิติบัญญัติของระบบรัฐสภา โดยผู้แทนราษฎรของพรรค เช่นกฎหมาย สี่สิบห้า ฉบับ ที่พรรคพร้อมเสนอสู่สภาทันทีที่สภาเปิด ไม่ว่าจะปรากฏอยู่ใน MOU หรือไม่
ก็คงกังวล
นั่นเป็นเพราะเป็นการเดินหน้าเพื่อเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาลกับแปดพรรคการเมือง
แต่ตอนนี้ไม่มีความกังวล เพราะว่ามี roadmap ที่ชัดเจนมีคณะกรรมการที่ชัดเจนมีเป้าหมายที่ชัดเจน
รวมทั้งสิ้นสามร้อยสิบสาม
ถ้าฉากทัศน์ชี้
คน
that we have a lot of momentum and my coalition is taking shape.
เมื่อ รัฐบาลก้าวไกลเป็นรัฐบาล ผสม ที่ประกอบไปด้วยหลายพรรคการเมือง
Um, whether uh, we need more
จึงจำเป็นต้องเคารพความเห็น
seats or
ที่แตกต่างเชิงนโยบายของพรรค
numbers, that depends on the negotiation team
ร่วมรัฐบาลอื่นด้วย
that I have set up. And Quote that my coalition is
พรรคก้าวไกลยืนยันว่าจะพยายามเต็มที่ในการผลัก
firmly
ดันสามร้อย
taking this.
นโยบายก้าวไกล
There is momentum, there is
ที่ได้สื่อสารกับประชาชนก่อนเลือกตั้ง
progress, and we also have
ให้สำเร็จ โดยจะพยายามบรรจุ
very clear
นโยบายเข้าไปในวาระร่วมหรือ
roadmap from today until
เอ็มโอ
the day after Prime Minister.
ยู ให้ได้เยอะที่สุด
And that's
ในขณะที่นโยบายอะไรที่ไม่ถูกบรรจุใน
สำหรับจุดยืนของ
เอ็ม โอ ยู
เรื่องเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับสำหรับ
จะผลักดันต่อ ผ่านกระทรวงที่พรรคก้าวไกลบริหาร
เรื่องนี้ผมก็คิดว่าตอนตอนก่อนเลือกตั้งนะครับก็ยังมีการดีเบตมีการพูดคุยเรื่องนี้เยอะแล้วนะครับแต่ละชาติผมก็คิดว่ามีความ
และผ่านจำนวนผู้แทนราษฎรหนึ่งร้อยห้าสิบสองคน ที่มีในสภาผู้แทนราษฎร
ชัดเจนในเรื่องเกี่ยวกับจุดยืนมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่แล้วนะครับพื้นที่นี้คง
แม้จะเป็นสิ่งใหม่ที่สังคมจับตา แต่พรรคก้าวไกลเชื่อว่า
ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่จะเหมาะอะไรในการที่จะ clarify เรื่องเหล่านั้นเพราะว่าทุกพรรคผมเชื่อว่าเขาก็ได้ชี้แจงของ
กระบวนการดังกล่าวจะเป็นกระบวนการที่สร้างบรรทัดฐานใหม่ในประเทศ
จุดยืนร่วมไปแล้วนะครับ
ตลอดจนยกระดับความมั่นใจของประชาชนต่อระบบการเมืองไทย
อันที่สองก็คือจุดยืนของทางพรรค พรรคเพื่อไทยเนี่ย
และเพิ่มความชัดเจนกับประชาชน
ยืนยันที่จะสนับสนุนสนับสนุนพรรคก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่
ว่าในบริบทของรัฐบาลผสม ที่ประกอบไปด้วยหลายพรรคการเมือง
ของประเทศไทย
ที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา
และ
ด้วยนโยบายที่ทั้งมีจุดร่วมและจุดต่างกัน รัฐบาลผสมนี้จะร่วมผลักดันและรับผิดชอบวาระอะไรเพื่อประชาชน
ครับก็จริงๆแล้วเรื่องของ MOU นะพี่โอนะ
ครับ
คือภาคเอกชนเนี่ยเขาใช้กันมานานแล้วนะครับเพราะว่าก่อนจะทำสัญญาหรือก่อนจะมีการเจรจากันเขาจะมีการเซ็น
อืม
MOU กันเรียบร้อยก่อนเพื่อว่าข้อตกลงเบื้องต้นเรียกว่าเป็นการตกลงเบื้องต้นในกรอบ
กำหนดกรอบ
กำหนดกรอบนะฮะ
ครับ
ก็เรียกนี่คือเป็นครั้งแรกในการที่ทางฝ่ายการเมืองเนี่ยเอามาใช้
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ในประเทศไทย
อืม
หมายถึงว่าหมายถึงว่าในส่วนของภาคธุรกิจนะครับแต่การเมืองเนี่ยเป็นครั้งแรก
ครับ ใช่แต่จริงๆที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าแต่ว่าก็ ใช่เขาบอกที่เยอรมันมีใช้มาแล้วนะฮะ
เออ แต่ละพรรคที่จะเป็นพรรคร่วมกันก็จะมีการกำหนดกรอบ
ครับ อือฮึ
กว้างๆเออ
ครับ
คือกว้างๆ เอาไว้ให้ฟังให้ดู
ครับ อ่า